จะย้ายไปไหน
โอ้ เสร็จเรียบร้อยครับ งานปากบ่อ เจอกันสถานีต่อไป โอ้
ทำไมไม่เอารถพี่ต้นขึ้นด้วย
ไหนดูหน่อยสิ
ซึ่งตรงไหน
เปล็ดไหม โอ้ เปล็ดเลย เปรี้ย
ทำทานเสร็จแล้วเหรอ
ครับ
แม่ถ้ากินน้ำสปอนเซอร์เยอะหัวใจมันจะเต้นไหม
เออเต้นแรงเลย
เปรี้ยเลยครับ
อันนี้ของผมหนูเลย
เดี๋ยวพาทีมงานไปอีกที่หนึ่งเลย
ไหนไหนไหน
ไป ได้กี่เที่ยว
ได้สามสิบเที่ยวในบ้านสอง
เอาในบ้านนี่แถมบ่
ไม่เสียหรอก
เที่ยวกระบอกเที่ยวสองร้อยบ่ในบ้าน
เที่ยวละสองร้อย
บ่ ไหน
นั่นนะ
ไหนเทตรงไหน
อืมเชือกดม
ไป ไอ้นนท์ไปไหนแล้วเมื่อกี้ ฮะ
แรงพระ
ครบกันไหม
มาได้ถ่ายรูปให้
ไอ้นบ ขับรถกระบะเออครบอยู่
มาเร็วๆดีๆ
มาถ่ายพี่นี่บ่
อืมขับไปด้วยเลยเนาะ
ฮะ
ขับไปน้ำมันเทแล้วไปแทนดูน้ำมันนี่หมดเหลือไหม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้
ฮิ
ผมก็ผมแทงมาตอนก่อนจะเก็บงานชุดสุดท้ายนี่เลยแค่นี้เอง
ห่วย
ได้ดันแล้วดันยาแล้ว
น้ำมันเมื่อวาน ฮะ
ดินมันแน่นดินดันยาก
นี่ดันยาแบบไหนเมื่อวานพี่ดันง่ายจน
อืม
ไม่ใช่เรานะคะ
ที่มาเจอไอ้หกล้อเหยียบนี่วะแล้วขึ้นเก็บนี่วะ
เราอยู่นี่
ดูน้ำมันดิ
ไปแทงดูเหลือเยอะไหม พี่แทงตอนพี่ไปจอดตรงนั้นอ่ะมันเหลืออยู่มันชนอะไรพี่
ไม่ได้เอาน้ำมันมาด้วยนี่
เนี่ยนี่ ถ้าได้ว่างได้จอดแล้วเปลี่ยนซีนนี่เนี่ยพี่ใบมีดมันหายตกเลยแหละมันเริ่มหยดแล้วเนี่ย
เส้นไหน ปั๊มขาวนะ
เกมบัมหา
อ๋อ
ใบมีดปล่อยมือไม่ได้เลยที่นี่เวลาเราวิ่งตามถนนเราต้องประคองดินไว้ตลอด ปั๊มมันร้อง ดันเราดินตึงๆเด้งขึ้น
ไม่เสียบไม่ล็อกอะไร
เก็บยากเลย
ได้ได้ได้ขุดไหมสระน่ะ
รุดคุณหมดแล้ว
สระฟังเนี่ย หมดแล้วบ่
หมดแล้ว สามร้อยเออสามร้อย
อะไรไม่ถึงสี่ร้อย
ไม่ถึงขาดอีก หกเจ็ดเที่ยว
โอ้ไม่ไม่เอาอะไรสี่ร้อยเลย
ไปตัดก่อนไงคน
โอ้
ทีแรกเก็บงานนะเก็บบอกว่านี่เสร็จแล้วผมเก็บงานแล้วอ่ะเก็บเสร็จแล้ว เหลือตรงมุมนั้นนิดเดียวแกขึ้นเอามาเทข้างบน ทีนี้เอามาที่ตรงเทที่ได้คือติมรามเลย
พอแล้วจะเทให้ทะลุน้ำถังน้ำมันไปแล้ว
ดีแตงให้มันชิม ไปไหน
ที่ไหน
ก็
ฮะ
หมดไปครึ่งหนึ่ง
ไหน
แค่นั้นถึงดอก
ไหน ตรงไหนวะ
อืม เอาปลายแทงไหน
ถึงอยู่ตรงนี้เองนี่ นี่ตรงนี้เอง
อ๋อไปไปไป
สามสี่กิโลนี่ ประมาณสามกิโล เดี๋ยวพาไป อีกหน้างานหนึ่งครับ
นี่หนูนั่งรถจากแม่
ไหนน้องโนบอ่ะ พี่โนบอ่ะ
มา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  ถ้าเราย้ายตอนเช้ามันจะเสียเวลาครับ เรา ต้องย้ายเลยตอนเย็น ไปถึงนู่นก็
พอดี
ตื่นเช้ามาก็ จะได้ลุยงานกันเลย ไม่เสียเวลาครับ
ฝนมาตกว่ะมันแห้งแล้ว
ไฟสว่างมันเนาะจากคิว
ฝนมาตกว่ะ
ฮะ
ฝนมาตกว่ะ
ไม่ตกอยู่นี่ไม่ตกเด อยู่บ้านกวดฝนตกเนาะ
อืม
อยู่นี่ฝนไม่ตก
ตี
เมื่อวานฝนตกยางแห้งเลยไหม
ตีตีตี
เปิดไฟสูงใช่ ไฟรถเฮาไฟต่ำกว่า
ไฟต่ำอยู่ด้วยล่ะ